ชีวิตของคฤหัสถ์นี่นะจ๊ะ จะต้องดิ้นรนต่อสู้การทำมาหากิน จะให้มันบริสุทธิ์บริบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยมันยาก มันต้องต่อสู้ หนึ่งก้อนอิฐมาสองก้อนหินไปอะไรเงี้ย นี่นะจ๊ะ แต่มันยากเหมือนกันเนี่ยในการทำมาหากิน เดี๋ยวไปงานเลี้ยงลูกค้ามั่ง ลูกค้าเลี้ยงมั่งหรือหาเหตุทั้งๆไม่ได้มาเลี้ยงหรอกไปเองมั่ง นี่เห็นไหมจ๊ะ เนี่ย ก็ ไปทำเรื่องราวที่ผิดศีลผิดธรรมผิดกฎแห่งกรรม โดยที่ตัวไม่รู้เลยซึ่งมันอันตรายสำหรับชีวิตของตัวมาก เพราะชีวิตหลังความตายนะมันยาวนะ สุขก็สุขนานทุกข์ก็นานทีเดียว เพราะฉะนั้นเราควรจะมีสักแหล่งหนึ่งซึ่งเป็นแหล่งแห่งเนื้อนาบุญ ที่เราจะได้เอาบุญนี้มาตัดรอน วิบากกรรม เกี่ยวกับเรื่องทำมาหากินอะไรต่างๆชีวิต